สวัสดีครับ คู่มือการใช้โปรแกรม มิราเคิล นะครับ ในฟังก์ชัน Android กับวิดีโอนี้ครับคำสั่ง Wipe Factory Reset นะครับ เปิดโปรแกรม มิราเคิล ขึ้นมานะครับ ที่ตัวแท็บเล็ตหรือมือถือนะครับ เสียบสาย Debug จะต้องเปิดนะครับ ที่ตัวเครื่องสังเกตได้จากตัวนี้นะครับ หรือก่อนหน้านั้นมีการเปิดตามวิดีโอนี้นะครับ สองจุดสาม เปิดอย่างนี้นะครับ ก่อนที่เขาจะติดรหัสนะครับ สี่จุดสอง เปิดยังไงนะครับ หรือเราจะใช้เทคนิคพิเศษนะครับ สั่งให้เครื่องที่ไม่ได้เปิดมาเปิดได้เลยนะครับ ก็ทำตามวิดีโอนี้นะครับ เป็นเทคนิคพิเศษนะครับ หลังจากเครื่องเปิด debug แล้ว เราก็ติ๊กที่ฟังก์ชัน Android กับคำสั่ง ที่แรกเขาจะติ๊ก clear code ก่อน เราจะ clear code เลยก็ได้นะครับ ถ้าเครื่องติดรหัส หรือเราจะต้องการล้างข้อมูลทั้งหมดก็คือ Wipe Factory Reset นะครับ หรือจะ Reboot ผ่าน Recovery ก็ได้นะครับ ทำผ่านสาย ยู เอส บี ก็ติ๊ก ยู เอส บี นะครับ กด Start นะครับ Wipe Data Done นะครับ ล้างเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ ตัวแท็บเล็ตก็จะ reboot หนึ่งครั้งนะครับ อ่า นะครับ เครื่องก็จะถูก Factory เรียบร้อยนะครับ หรือการล้างเครื่องนั่นเองนะครับ ก็จบนะครับ ฟังก์ชัน Android กับคำสั่ง Wipe Factory Reset นะครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ